แอร์นะครับเป็นผอ.ศูนย์จังหวัดพิษณุโลกของบริษัทไร่เพชรตะวันนะครับ วันนี้ยินดีที่ได้มาพบทุกท่านนะครับ ก็ขอแนะนำทีมงานของบริษัทไร่เพชรตะวันเป็นรายบุคคลไปนะครับ วันนี้พี่อมรศักดิ์เป็นผอ.ภาคเหนือครับ เราดูแลเราดูแลทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัดของภาคเหนือนะครับ คนนี้เป็นนิติกรของบริษัทผมเรียกว่าพี่หนุ่ม
อาจารย์
คนนี้อาจารย์ดอนนะครับ
วิชาการภาค
วิชาการภาค คนนี้คนพื้นที่แนะนำตัวเอง
สวัสดีครับผมธนทัศน์ค้าขายครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการครับจังหวัดพิษณุโลกครับ ดูแลพื้นที่
โอเค ก็ วันนี้ใช้ แค่ไมค์ตะโกนเนาะผมอมรศักดิ์ท่าดีนะครับในส่วนของผอภาค ของภาคเหนือนะครับ ก็พื้นเพก็เป็นคนอุตรดิตถ์ แต่ว่า สัญจรไปอยู่ จังหวัดลำปางได้สองปีแล้วครับก็ตอนนี้ก็ เราเราคุยคุยคุยกันภาษานี้เนาะ แต่ถ้าผมไปคุยทางเหนือแล้วเขาบอกว่า อ่าคุณเป็นคนจังหวัดไหนเพราะว่าทางเหนือเขาจะคุยภาษาเหนือกันเนาะเจ้าเจ้าอยู่ฮะเนาะครับกินแต่ข้าวเจ้าเจ้า แต่ผมคนคนอุตรดิตถ์ก็จะคุยอีกภาษาหนึ่งนะคุยเหมือนสุโขทัยอ่ะเนาะคุยคุยแบบแกงไก่เส้นมะเขืออะไรประมาณนี้ครับพวกเราก็น่าจะมีภาษานี้บ้างอยู่เนาะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งซึ่งก็อยู่ ค่อนข้างจะไกลอะครับไปนี่ไม่รู้กี่พันโค้งอะครับ ในเรื่องของไร่เพชรตะวันนะครับตอนนี้เราได้บริษัทเนี่ยนะครับไร่เพชรตะวันเนี่ย นะครับก่อตั้งบริษัทเนี่ย นะครับมานานพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าเริ่มเพิ่งมาเปิด ตัวตอน กระท่อมเกิด นะครับตอนนั้นประธานก็ทำในเรื่องของ ค้าขายสัตว์บ้างอะไรบ้างแล้วก็มาเรื่องของ ช่วงโควิดใหม่ๆก็จะเป็นเรื่องของ อะไรนะที่
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจร
กระชาย
กระชายอะไรต่างๆที่แกทำนะครับแล้วเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหา ปีที่แล้วเนาะ สองสองห้าหกสี่ นะครับก็กระท่อมก็มีโอกาสได้ปลดล็อกนะครับแกก็มาทำเลยเปิดยี่สิบสี่เลยครับ ยี่สิบสี่สิงหาเลยนะครับก็ตอนนี้ก็เหลืออีกเวลาไม่ไม่กี่วันนะครับก็จะครบหนึ่งปีละณตอนนี้ในส่วนของไร่เพชรตะวันเนี่ยนะครับเราจำหน่ายในเรื่องของต้นกล้าพันธุ์ นะครับกระท่อมพันธุ์ก้านแดง ครับที่เราเห็นอยู่นะครับก็จะมี หลายไซส์หลายราคาที่ผ่านมาก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อก่อนนะครับหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ณปัจจุบันนี้เราจะมีราคาเดียวนะครับก็คือหนึ่งร้อยบาทราคาตั้งแต่ไซส์นี้ จนไซส์แบบ สูงเท่า ประมาณเท่าไหร่พี่หนุ่ม เจ็ดสิบกว่าเนาะเจ็ดสิบบางทีเป็นเมตรนะมึงนะครับ รุ่นรุ่นล่าสุดนะครับ ซึ่งก็ราคาเดียวแล้วแต่เราจะจะชอบต้นขนาดไหน แต่ว่า เอ่อลืมไปสอบถามว่าทุกทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ปลูก ที่ที่มาประชุมในใครใครปลูกแล้วบ้างครับยกมือครับ ที่ปลูกแล้วสามารถสอบถามได้แม้กระทั่งเรื่อง อ่ารับซื้อจริงไหม ซื้อเมื่อไหร่อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้นิติกรของบริษัทจะคนพูดนะครับส่วนเรื่องปัญหาต้นกระท่อม ปลูกแล้วไม่โตใบเหลืองหรือทำยังไงเดี๋ยวอาจารย์ดอนเรื่องวิชาการก็จะมาพูดผมก็จะเปรยให้ให้กับท่านได้รับรู้รับทราบว่าบริษัทไร่เพชรตะวันเนี่ย เป็นเป็นอย่างไรนะครับทำมาขนาดไหนแล้ว ทำเรื่องราวอะไรบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย พวกพวกเราก็จะมาพูดคุยกับทางทีมในส่วนของ ที่ผู้ปลูกอยู่แล้วนะครับทุกๆจังหวัดนะครับผมก็จะสัญจรไปเรื่อยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พะเยามา จนลำปางนะครับวันนี้ก็อยู่ที่พิษณุโลกพรุ่งนี้อยู่ที่ เพชรบูรณ์นะครับก็อย่างนี้แหละคือมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกท่าน เพราะพวกพวกเราเนี่ยเป็นเกษตรกรอาจจะ เจอมาหลายพืชนะครับเนาะเข้าใจนะครับเดี๋ยวมาปลูกกระท่อมก็จะโดนอีกนั้นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับล่าสุดก็คือโกโก้ใช่ไหมครับ โกโก้นี่ ทำให้เรามีปัญหากันเยอะ พืชนี่ไม่มีไม่ได้ทำร้ายหรือทำลายเราแต่คนนำมา ต่างหากเนาะที่ที่ที่เขามาแล้วก็อาจจะไม่ซื้อจริงบ้างหรืออะไรจริงๆบ้างแต่ว่าพืชพืชโกโก้ต่างๆก็ก็มีความหมายแล้วก็มีประโยชน์กับพวกเรานะครับถ้าเรา ถ้าเราศึกษาดีๆเนาะส่วนส่วนมาถึงกระท่อมของพวกเราเนี่ยก็คือเป็นพันธุ์ก้านแดง อาจจะเป็นก้านแดงมาจากทางใต้นะครับก็อาจจะเป็นก้านแดงชุมพรบ้างจากสุราษฎร์บ้างจากพัทลุงจากสตูล แต่บริษัทแม่จริงๆเนี่ยอยู่จังหวัดสตูลนะครับ ประธานวิยดานะครับพลประสิทธิ์เป็นคนจังหวัดสตูลแต่ว่าพื้นเพเกิดก็เป็นคนอีสานนะครับเป็นคนอิสลามนะครับเนาะก็หลายท่านก็คงจะเห็นในในในวิดีโอหรือว่าทางทางเฟซอะไรต่างๆนะครับด้วยความมุ่งมั่นรวมริบหรือไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับครอบครัว นะครับเราก็ไม่อยากให้พวกเราพลาดอีกแล้วนะครับในเรื่องของพืช พืชทางเศรษฐกิจใหม่นะครับเราก็ไม่รู้อนาคตมันจะเป็นอะไรอีกต่อไปข้างหน้าไม่รู้จะพืชอะไรอีกแต่ณถึงวันนี้นะครับเราเราเป็น ลูกสวนของไร่เพชรตะวันในเรื่องของการปลูกกระท่อม นะครับเราจึงจึงมีเวทีนี้เกิดขึ้นนะครับจึงจึงอยากให้เราทราบถึงวัตถุประสงค์ก่อนว่าวันนี้เราเรามานัดพวกเราเนี่ยตรงนี้เพื่ออะไรนะเพื่อสร้างความชัดเจนสร้างความเชื่อมั่น สารพัดทุกอย่างนะครับเพื่อให้เราไขไขข้อข้องใจนะครับเราจะได้กลับไปดูแลต้นกระท่อมเป็นอย่างดีนะครับบางทีไม่อยากให้เรากังวลว่า จะอย่างงู้นจะอย่างนี้มันก็เกิดความความเขาเรียกว่าใจใจมัน ใจมันตกอะนะครับเนาะแต่ถ้าว่าฟังวันนี้น่ะผมเชื่อพวกเราเนี่ยฮึกเหิม แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะ กระแนะกระแหนอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนหลอกมึงบ้าไปแล้วหรืออะไรต่างๆมันก็จะได้สบายใจขึ้นนะครับเราเข้าสวนไปดูแล นะครับสร้างใบสร้างต้นให้ออกมานะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ภาคเหนือเนี่ยเราระบุเลยว่าเราจะเรารับซื้อใบ ในวันที่หนึ่งมกราคมปีหกหกนะครับคืออีกอีก อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแต่อายุต้นต้นกระท่อมจะต้องเป็นอายุที่หนึ่งปีขึ้นไป นับจากเราปลูกนะครับเราก็จะดูใบสัญญานะครับเนาะเราซื้อ
แล้วผมไม่ได้เคยนั่งก็เลยกลัวมันพูดไม่ได้ยินกัน ผมร้อยตำรวจตรีพัฒนาชัยเทพผมเป็นนิติกรของบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัดแล้วก็เป็นนิติกร บริษัทไอราดากรุ๊ป เฮลท์แคร์คอสเมติกจำกัด เป็นประธานกรรมการวิสาหกิจชุมชนอุดรธานีประมาณและเป็นประธานกรรมการบริษัทกระท่อมไทยโกลบอลจำกัดผมเป็นตัวแทนของประธานนุชให้ออกมาพบปะเกษตรกรเพื่อไขข้อข้องใจต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเกษตรกรนี่เหมือนถูกหลอกให้ปลูกข้าวอ้อยมันสำปะหลังผมกล้าพูดได้เลยว่าเราเหมือนถูกหลอก ถูกหลอกปลูกยังไงเพราะว่าผมไม่เคยเห็นมีโรงสีข้าวเขามาทำสัญญารับซื้อ ว่าปลูกไปเลยเดี๋ยวผมจะซื้อนี่ไม่เคยมี เราก็ยังปลูก บางครั้งบางทีที่เราปลูกไปนี่ เจ๊งครับจนเครียดกินเหล้าผูกคอตาย นี่คือปัญหาของเกษตรกร ไม่รู้โชคชะตาอนาคตของเราว่าจะเป็นยังไง ยางพาราก็เหมือนกัน ปลูกไปผมก็ไม่เคยเห็นมีเจ้าโรง ลานยางพารานี่ว่าจะมาทำสัญญารับซื้อคืนจากเรา เราก็ยังปลูกปลูกไปก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ เราปลูกไปเราทำไปนี่ เราไม่เคยกำหนดราคา ราคาขายได้เลยทั้งๆที่เราเป็นคนที่ผลิต นี่ก็คือเหมือนเราถูก คือกำหนดด้วยพ่อค้า คือเราโอกาสที่จะรวยมันไม่ไม่มีอ่ะผมมองไม่เห็นว่าเราจะรวยได้ยังไง ไม่มีหรอกเจ้าของหรือพวกเฒ่าแก่เขาจะมากำหนดราคาซื้อจากเรา ให้เขาขาดทุน ถ้าเขากำหนดราคาให้เขาขาดทุนเขาก็บ้าแล้วครับ มีแต่เขาจะกำหนดราคาให้เขารวยให้เขาได้กำไร คนที่เกษตรกรที่จะ ขาดทุนจะเจ๊งจนเครียดก็ช่างมันนี่คือแนวความคิดของเขา ในระหว่างนี้ถ้าหน่วยงานของรัฐบาลเขาสงสัยว่าบริษัทไร่เพชรตะวันเนี่ยจะมาฉ้อโกงหลอกลวงเกษตรกรเนี่ยเขาจะเรียกดูเอกสารตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เขาจะดูตลอดระยะเวลาสิบปีถ้าเขาสงสัยเขาจะเรียกมาดู ถ้าเขาสงสัยแล้วว่าเราจะไม่ซื้อจริงเขาจะบอกให้หยุดดำเนินการแล้วเขาจะดำเนินคดีเลยเกษตรกรไม่ต้องไปจัดการหรือไม่ต้องไปยุ่งยากเกี่ยวกับคดีหน่วยงานรัฐบาลเขาจะจัดการเลย สมมุติว่าผมมองให้เห็นภาพชัดๆถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยคือวันที่ ศูนย์ทางศูนย์จังหวัดเนี่ยเขานัดให้เอาใบกระท่อมมาส่งเนี่ย ไร่เพชรตะวันไม่มา อย่างนี้ไร่เพชรตะวันถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา แล้วจะเกี่ยวพันไปถึงกฎหมายฟอกเงินด้วย และที่นั่งอยู่หน้าสลอนนี่โดนดำเนินคดีหมดนะครับ ใครที่มีลงลายมือชื่อในเอกสารสัญญาซื้อขายเนี่ยโดนหมด และถึงก็ก็เหมือนกันเกษตรกรจะโดนไม่โดนครับ ถ้าสมมุติว่าถึงวันที่เอาใบกระท่อมมาส่งไร่เพชรตะวันเนี่ย คุณไม่มา มีเจ้าอื่นเขาให้กิโลละสามร้อยคุณเอาไปขายซะ อย่างนี้ก็โดนดำเนินคดีเหมือนกันครับ ดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าผู้จะโดนเฉพาะผู้ประกอบการ คือไร่เพชรตะวันไม่ใช่ โดนทั้งสองนะครับ นี่ก็คือเป็นกฎหมายเพื่อที่จะมาดุงพดุงความยุติธรรม มิให้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน